เป็นรูปไปไหนก็ทำถ่ายเป็นรูปของกล้องวงจรปิดฉันแล้วในเมื่อเรา
มีคนแปลกหน้ามาเดินหลังเรียนแล้วค่ะ
เอาปิดดูสิเอายังบอกสิ ค่ะค่ะผู้ใหญ่มีโจรเข้ามาในโรงเรียนค่ะผู้ใหญ่มาที่โรงเรียนด่วนเลยนะคะผู้ใหญ่ ค่ะค่ะถือมีดมาด้วยค่ะ
มีเหตุคนร้ายที่โรงเรียนประตูด่านครับล็อกตัวไว้ได้แล้วครับมาด่วนเลยครับพี่
พี่แอนคะปลอดภัยแล้วค่ะพี่แอน
นักเรียนปลอดภัยแล้ว ออกมาได้เลยค่ะเร็วมาหาคุณครูเร็วมา มา ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วมาเร็วมาเร็วออกมาออกมา
เด็กๆปลอดภัยแล้วลูก